สวัสดีค่ะ มื้อนี้ เป็นมื้อที่ อ่า ช่องนี้เกี่ยวกับข่าวสารเนาะค่ะเนาะ ข่าวสารในหมู่บ้าน แล้วก็ อ่า ข่าวสารที่ประชุมในหมู่บ้านเกี่ยวกับทางราชการเข้ามาในหมู่บ้านเนาะ รับผ่านจากผู้ใหญ่บ้าน มื้อนี้ยายจิตตกข่าวเพราะว่าเขาประชุมกันขนาดไปวัดเดะ ไปวัดทุกวันทุกวันบ่รู้ ถามเขาเจ้าว่ามื้อนี้ผู้ใหญ่บ้านประกาศอิหยังน้อ เขาเจ้าว่าเรื่องบุญหรือเรื่องหยังบ่ บ่รู้ ต่างคนบ่รู้จักคน พอฮอดเพี้ย เพิ่นประชุมในวัดแท้ๆยังบ่รู้ แสดงว่า อ่า ลำโพงสายตะ เสียงตามสายบ้านจิตตามีปัญหา บ้านยายจิตตามีปัญหาแล้วล่ะหมู่สาม เพราะว่าบ้านจิต บ้านยายจิตตามีปัญหาแหละหมู่สาม เพราะว่ายายจิตฟังบ่ได้ยินแล้วก็ไปถามพวกในวัดว่าผู้ใหญ่บ้านเว้าหยังบ่พากันได้ยินจักคน ว่าหั้นมีประชุมนี่ยายจิตก็จะไปทุกครั้ง เพราะว่าเรา อ่า อยากกระตุ้นให้ทุกคน ถ้ามีการประชุมข่าวสารจากผู้ใหญ่บ้านบ่อยากให้ทุกคนขาด สิเป็นบุญวัดสิเป็นอิหยังก็อย่าในหมู่บ้านเรา ถ้าเราเป็นประชาชนอยู่หั้น เราต้องแสดงตัวตนบ่ต้องขาด อยากให้ทุกคนไปทุกคน แต่ว่ามื้อนี้ยายจิตบ่รู้ ยายจิตถามแต่เช้าพู้นเดะ มื้อเช้านี้ก็ไปถามทุกคนว่าผู้ใหญ่บ้านประกาศอิหยังหนิ ปรากฏว่าทุกคนบ่รู้ บัดสายขึ้นมาจั่งใดจั่งว่ามีประชุม แต่บัดทีนี้ไปถามอยู่ในวัดบ่มีคนรู้จักคนว่าผู้ใหญ่บ้านประกาศอิหยัง ถ้าสมมุติว่าผู้ใหญ่ ถ้าสมมุติว่ามีคนสนใจเนาะ ประกาศว่ามีการประชุมเด้อมื้อนี้อยู่วัดเรา จิตบ่ขาดเดะ มื้อนี้เสียใจที่สุดตรงที่ว่า ถ้าผู้ใหญ่บ้านประกาศ คนอยู่ในวัดเป็นหยังคือบ่มีคนรู้จักคน ยายจิตถามอยู่เดะ ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นเว้าอิหยัง ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นเว้าอิหยังบ่รู้เลย ยายจิตอยากให้ทุกคนรู้ รู้หน้าที่พลเมือง หน้าที่พลเมืองคือการรับรู้ข่าวสารของทางราชการผ่านผู้ใหญ่บ้าน ถ้าบ่มีทางราชการเราก็รู้เรื่องภายในหมู่บ้าน เพราะว่าถ้ามีการประชุมอิหยังกันหมายถึงความสามัคคี แต่ว่ามื้อนี้เรื่องบุญวัดเรื่องลงอุโบสถมันหมายถึงความสามัคคี คนไปเทิงหมู่บ้านได้ไปเบิ่งหลายไปฟังหลายปานใดยายจิตยังบ่รู้เด้อ เพราะว่าบ่ได้ไปถ่ายรูปมา ยายจิตต้องการอยากสร้างความสามัคคีในหมู่บ้านหมายความว่าอยากไปทุกครั้งถ้ามีการประชุมบ่อยากขาดบ่อยากขาดจักครั้งเดียวเลยตราบใดที่ย่างได้ เพราะว่าสิไปถ่ายรูปมาว่าการประชุมแต่ละเทื่อเนี่ยมีคนขาดหลายบ่ เพราะว่าคนสิสนใจว่าเจ้าของเป็นประชาชนหลายบ่ กลับมาถืกเจ้าของเองเสียใจอีหลีเดะ เพราะว่าตื่นเช้าขึ้นมาก็ไปวัดแต่เช้าเนาะมื้อนี้เนาะ <laughs> หาถามคนเบิด เสียใจหลาย ถามคนเบิดในในวัดนะ ผู้ใหญ่บ้านเว้าหยังบ่มีคนรู้จักคน แสดงว่า ผู้ใหญ่บ้านเว้าบ่มีคนสนใจเลย แล้วก็เสียงตามสายนี่ทางบ้านยายจิตเป็นหยังบ่บ่ได้ยินก็บ่รู้นะ มีปัญหาทุกครั้งเลยเสียงก็เลยบ่ได้ไปฟังยายจิตนี่เห็นความสำคัญในหมู่บ้านหลายที่สุดเพราะว่าอยากกระตุ้นให้ชาวบ้านทั่วประเทศไทยเนาะค่ะเนาะ สนใจข่าวสาร ภายในหมู่บ้านเพราะว่าสร้างความสามัคคีโดยเฉพาะเรื่องบุญเรื่องงาน บุญนี่บ่อยากให้คนขาดเลยล่ะอยากให้คนไปทุกคน แต่ว่ามื้อนี้เจอเจ้าของเองมื้ออื่นสิถามเขาเจ้าก่อนว่า เสียใจอีหลีเดะ เสียใจตรงที่ว่าชาวบ้านไปหลายปานใดถ้าชาวบ้านรู้เรื่องยายจิตต้องรู้ อันนี้บ่ยายจิตบ่รู้ว่ามันไปหลายปานใดคน ถ้าสมมุติว่าบ่บ่ไปหลายปานใดเป็นหยังผู้ใหญ่บ้านเลาคือสิประชุมคิดตรงนี้ล่ะ ต่อไปนี้ยายจิตอยากให้ถ้ามีการประชุมคนต้องหลาย ถ้าบ่คนบ่หลายนี่ มันต้องมีปัญหามีปัญหาเรื่องสายหรือมีปัญหาเรื่องหยังมันต้องมีปัญหาแล้วล่ะ เพราะว่าประชาชนทุกคนต้องประชุม เดือนละเทื่อหรือเดือนละสองเทื่อ เพราะว่าจั่งซั้นมันเป็นการพัฒนายายจิตต้องการที่สุดให้มันให้เป็นอ่าในลักษณะประชาชนภายในหมู่บ้านรู้ข่าวสาร สิว่าจากอ่าทางผู้ใหญ่บ้านหรือจากหยังก็อย่า ข่าวสารภายในหมู่บ้านเพื่อความสามัคคียายจิตบ่อยากให้ทิ้งตรงนี้ แต่ว่ามื้อนี้ยายจิตก็ไปวัดอะถามบ่มีคนรู้จักคนมันเสียใจหลาย <laughs> เสียใจอีหลีเด้อที่ว่าบ่ได้ประชุมหมู่บ้านอย่างน้อยก็ได้ถ่ายแหน่ว่ามื้อนี้ผู้ใหญ่บ้านประกาศมีคนไปประชุมบ่ สิไปหลายปานใดงานภายในหมู่บ้านงานหมู่บ้านเดะงานวัดเดะ งานวัดงานภายในหมู่บ้านเดะสิมีคนไปจักคนยายจิตยังบ่รู้เลย แล้วบัดทีนี้มันบ่มีคนไปถ่ายรูปนะเรื่องทุกเรื่องสมัยแต่ก่อนมันก็สิ พับกันไว้พับกันไว้พับกันไว้บ่แก้ไขจักเทื่อแหมยายจิตต้องการแก้ไขจากรูปภาพแหม เออมื้อนี้ เพียตอนเที่ยงจั่งรู้ ต่อไปนี้นี่ต่อไปนี้ประชุมหมู่บ้านยายจิตสิถามไผหยังวะ เป็นอันว่าที่ว่าเราเป็นชาวบ้านที่ว่า ขนาดไปวัดถามคนยังบ่รู้เรื่อง ยายจิตไปวัดทุกมื้อเห็นบ่ <laughs> ไปวัดทุกวันแล้วก็ไปไลฟ์ทุกวันเพราะว่าอยากให้คนสนใจ ในชุมชนเจ้าของเกี่ยวกับเพราะว่ามันให้เกิดความสามัคคีเนาะเรื่องเกี่ยวกับบุญเนาะ เราไปถามคนอื่นก็บ่แม่นสิได้เรื่องเดะ บ่มีไผรู้เรื่องเลย เดี๋ยวมื้ออื่นมื้ออื่นยายจิตสิไปไลฟ์สดยายจิตสิลองไปถามในวัดเบิ่งว่าผู้ใหญ่บ้านมาเว้ามื้อวานนี้มีไผได้เข้าประชุมแหน่ยายจิตสิไปถ่ายทอดสดสิได้รู้ว่าการประชุมแต่ละเทื่อมันเป็นผลสำเร็จหรือล้มเหลว เพราะว่ายายจิตอยากรู้ว่า มีไผไปประชุมจักคน ให้ยายจิตสิถามทุกวันเลยมีไผไปประชุมบ่ผู้ใหญ่บ้านประชุมเรื่องบุญวัด สิถามทุกวัน เพราะว่ายายจิตอยากมีการเปลี่ยนแปลงแหมอยากมีการเปลี่ยนแปลงว่าชาวบ้านต้องรู้งานต้องรู้อิหยังในภายในชาวบ้านแหน่แหม มื้อนี้บ่ได้ไปประชุม แต่ว่ามื้ออื่นสิไปถามพวกอ่าที่ไปวัดนำกันว่า พวกเจ้าเป็นชาวบ้านหมู่สามพวกเจ้ารู้บ่ผู้ใหญ่บ้านมาประชุมมีไผมาประชุมแหน่แล้วก็เว้าให้ข้อยฟังแหน่ว่าเขาเจ้าประชุมเรื่องหยังเรื่องบุญข้อยก็เป็นคนในหมู่บ้านนี้ข้อยเป็นหยังคือบ่รู้ก็สิได้ถามเพิ่นมื้อนี้แค่นี้ค่ะหวัดดีค่ะ ข่าวสารภายในหมู่บ้าน